เร็ว อ้าวรถไฟตกรางแล้วปะลูก
เนี่ยครับ รถไฟไปไม่ได้ รถไฟ ง่วงนอนครับ
อ่ะเบลลี่หันหน้ามาทางนี้แล้ว เบลลี่ หนูทำอะไรอ่ะลูก
หนูกินไม่หมดเยอะมาก
หืม
แม่คะหนูกินไม่หมดนะครับ
ค่ะ อ่ะไหนเต้นกันสิ ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆ เธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักกว่าใคร อยากจะได้แอบ พี่ชายช่วยรถไฟหน่อยทำไมรถไฟไม่วิ่งอะลูก ยิ่งมีเสน่ห์ อ้าว อาจจะซ้อนท้ายพี่ระวังน้องตกอะลูก พี่ชายระวังน้องตกนะ <laughs> อ้วนนี่มันแสบ <laughs>
เฮ้ยเล่
ปอเช่ระวังน้องตกลูก อ่ะเดี๋ยวแม่ไปเอาสกูตเตอร์เข้ามา